กระทรวงการคลังเคาะวันลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และเตรียมที่จะเพิ่มวงเงินเพิ่มสิทธิ์ให้ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชน ทั้งเรื่องของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม ค่ารถโดยสารประจำทาง และที่สำคัญค่ะจะมีการเพิ่มกรอบวงเงินเป็นคนละเท่าไหร่สำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ วันนี้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดถึงประเด็นเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบางนะคะ ที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินหรือว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท เตรียมความพร้อมค่ะคุณผู้ชม รอบสุดท้ายในการรับเงินสดเป็นเงินหมื่นโอนตรงเข้าบัญชี ที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ต้องรีบดำเนินการแบบนี้นะคะ รับเงินก่อนปีใหม่ 2567 นั่นก็คือวันที่ 19 ธันวาคม ใครจะได้รับสิทธิ์ต้องทำอย่างไร และถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์รอบนี้ชวดสิทธิ์ในการรับเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านค่ะยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ ในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ในส่วนของทางกระทรวงการคลังเตรียมที่จะเพิ่มวงเงินและก็เพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของวงเงินรูดซื้อสินค้าต่างๆนะคะ สวัสดิการต่างๆ เพื่อตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนมากขึ้น แต่จะได้วงเงินเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งวันนี้ค่ะนันมีคลิปเสียงจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในเรื่องของการทบทวนนะคะ เพิ่มวงเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ตอบโจทย์ตรงความตั้งใจมากขึ้นเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
วันนี้เนี่ยเราดูเกณฑ์ดูด้วยความเป็นครอบครัว หมายความว่าท่านเป็นบุคคลธรรมดาหรือท่านเป็นครอบครัว มีลูกหรือเปล่าเราดูหมดนะครับ ในการที่จะมาดูในเรื่องของรายได้ที่ดินนะครับสองก็คือเกณฑ์ในเรื่องของที่ดินก็ต้องไปดูรายละเอียดเพราะว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกับหน่วยงานอื่น อย่างเช่นกรมที่ดินเป็นต้น ดูเกณฑ์ในเรื่องของสินทรัพย์ที่ถือจะเป็นสลากจะเป็นพันธบัตรนะครับ ก็ต้องไปตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่าแก๊สเนี่ยไปถึงเนี่ย คนใช้ประโยชน์จริงๆประมาณไม่ถึงสัก 40% นะครับวงเงินก็ใช้ไม่หมดนะครับบางคนก็ใช้ไม่หมด เรื่องของค่าเดินทางบางประเภท เมื่อก่อนเราแยกตะกร้า มีค่ารถเฟรถไฟรถไฟฟ้าจำไม่ได้นะแยกเมื่อก่อนนะสุดท้ายบางคนก็เอาไปให้เขาไม่อยู่กรุงเทพเขาไม่ได้ใช้ค่ารถไฟฟ้า สุดท้ายเราก็เขย่าใหม่ให้มันมาตะกร้าเดียวกัน750ใช้ได้ทุกประเภท บางท่านก็บอกว่าดูในเรื่องของกลไกในการช่วยซิว่านอกจากที่สิ่งที่เราได้ช่วยมาเนี่ยเช่นเงินที่ไปซื้อของธงฟ้า เช่นเรื่องของค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ เราช่วยเป็นลักษณะของการที่เป็นการอบรมได้ไหมทำการ upskill reskill นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่มอบไปให้ไปลองคิดดู
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมล่าสุดกระทรวงการคลังเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มีการกำหนดวันออกมาแล้วนะคะ ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 ซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมอยู่แล้วคือใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในปัจจุบัน 14.5 ล้านคน กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ คือทางรัฐบาลจะให้สิทธิ์ในส่วนของการลงทะเบียนไปเลยสำหรับกลุ่มนี้ถือว่าพิเศษมากๆ แต่จะต้องมีการคัดกรองโดยการนำข้อมูล 14.5 ล้านคน ไปคัดกรองข้อมูลว่าท่านเป็นคนที่จนจริงๆ หรือไม่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข ตามที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดหรือเปล่า เงื่อนไขยังคงเป็นหลักเกณฑ์เดิมนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของเกณฑ์อายุแล้วก็เกณฑ์รายได้ รวมไปถึงเกณฑ์เงินฝาก แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกณฑ์อสังหาริมทรัพย์แล้วก็หนี้สินด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า 14.5 ล้านคนไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้จะโดนคัดกรองอีกครั้งหนึ่งแสดงความยินดีด้วยนะคะ และทีนี้พี่น้องประชาชนอีกประมาณ 10 กว่าล้านคนค่ะ ที่เป็นกลุ่มใหม่ทั้งหมดเลย ยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อน หรือพี่น้องประชาชนที่เคยลงทะเบียนมาแล้วแต่ว่าคัดกรองไม่ผ่าน ก็ต้องมาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับกลุ่มใหม่เลย รวมไปถึงประชาชนที่มีอายุครบ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถมาลงทะเบียนได้ ซึ่งในส่วนของทางกระทรวงการคลังคาดว่ายอดทะลุในการลงทะเบียนรอบนี้ในปี 2568 ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านคน แล้วก็จะมีการคัดกรองใหม่ ให้เอาคนจนจริงๆเข้าสู่ระบบคนที่รวยนะคะ หรือไม่ตอบโจทย์ในส่วนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปโดยทันทีค่ะส่วนในเรื่องของการปรับเพิ่มวงเงินรูดซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นค่ารถโดยสารประจำทาง ค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ก็จะทวนให้ตรงจุดกับความต้องการของผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่มากขึ้นค่ะส่วนวิธีการลงทะเบียนอันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะคุณผู้ชม แต่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาไว้บนมือถือเฉพาะคนที่ลงทะเบียนรอบใหม่นะคะ คนเก่าไม่ต้องดาวน์โหลด เพราะว่าเขาจะนำข้อมูลไปคัดกรองนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะไทม์ไลน์ในการลงทะเบียนนะคะ ก่อนสิ้นเดือนมกราคม 2568 แล้วก็จะมีการทบทวนบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนนะคะ กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เคยลงทะเบียนไว้แล้วในปี 2565 ตอนนี้ประมาณ 1 ล้านกว่าคน ท่านยังไม่ยืนยันสิทธิ์นะคะ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าตัวเองผ่านเกณฑ์ในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 1 ล้านคนนะคะคุณผู้ชมในกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังเขามีการประกาศให้ไปยืนยันตัวตนได้ที่ทางธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ ภายในวันที่ 26 ธันวาคม 2567 แต่ถ้าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วนะคะ กลุ่มนี้จะไม่ได้รับสิทธิในการจ่ายเงินย้อนหลัง แต่จะเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธินะคะ ในส่วนของการไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในปี 2568 นั่นเองค่ะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ พี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ยืนยันตัวตนค่ะ ให้รีบดำเนินการที่ทางธนาคารกรุงไทย 26 ธันวาคม 2567 ค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการหรือว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มเปราะบางนะคะ ในส่วนของการรับเงินในเฟสแรก รอบสุดท้ายในการจ่ายเงินจะมีขึ้นในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ซึ่งพี่น้องประชาชนที่ตกหล่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 43,000 กว่าราย เพราะฉะนั้นให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าผู้พิการไปขึ้นทะเบียนผู้พิการให้เรียบร้อย ต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อย ท่านก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ เป็นเงินสดรอบสุดท้ายในวันที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ ในส่วนของการรับเงินถ้าหากดำเนินการล่าช้าชวดสิทธิ์เพราะว่าเป็นรอบสุดท้ายรอบโอนซ้ำในวันที่ 19 ธันวาคมแล้วค่ะ นี่คือ 2 เรื่องเด่นที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ